นรกขุมนี้จะมีความคล้ายคลึงกับนรกขุมที่ หก จะแตกต่างตรงที่ สัตว์นรกในขุมนี้จะทุกข์ทรมานมากกว่าสัตว์นรกในขุมที่ หก ครับ มหาตาปณนรก หรือนรกการเผาผลาญอันยิ่งใหญ่ เป็นมหานรกขุมที่ เจ็ด ครับ ชื่อ มหาตาปนะ หมายถึงการเผาผลาญอย่างยิ่งยวด การทรมานอันแสนสาหัส ซึ่งบ่งบอกถึงความรุนแรงและมหันตภัยของการทรมานที่ทวีคูณขึ้นไปอีกขั้นจากตาปนะนรกครับ ลักษณะและสภาพแวดล้อมแห่งการเผาไหม้ที่รุนแรงสูงสุด มหาตาปนะนรกมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับตาปนะนรก แต่ความรุนแรงของไฟและความร้อนนั้นไม่อาจเทียบได้ครับ พื้นเหล็กแดงฉานและกำแพงเหล็ก พื้นของนรกขุมนี้ยังคงเป็นแผ่นเหล็กมหึมาที่ถูกเผาจนแดงฉาน และลุกเป็นไฟโชติช่วงอยู่ตลอดเวลา ความร้อนรุนแรงจนสามารถเผาผลาญทุกสิ่งให้มอดไหม้ในพริบตา มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ สร้างบรรยากาศที่มืดมิดและอับทึบ ภูเขาเหล็กแดงฉานมหึมาที่มีไฟประทุออกมา จุดเด่นของมหาตาปนะนรกคือภูเขาเหล็กขนาดมหึมาที่ใหญ่โตกว่าเดิมมาก ซึ่งไม่ได้เพียงแค่ร้อนแดง แต่เป็นภูเขาที่มีเปลวไฟประทุออกมาอย่างรุนแรง คล้ายภูเขาไฟที่กำลังระเบิดอยู่ตลอดเวลา เปลวไฟเหล่านี้มีความร้อนมหาศาลที่เผาผลาญทุกสิ่งให้กลายเป็นเถ้าถ่าน เหลาเหล็กแดงขนาดใหญ่ นอกเหนือจากภูเขาแล้ว ยังมีเหลาเหล็กขนาดใหญ่มหึมาที่ลุกเป็นไฟตั้งอยู่ทั่วบริเวณ เตรียมพร้อมสำหรับทิ่มแทงสัตว์นรก รูปแบบการทรมานที่ทวีความโหดร้าย สัตว์นรกที่มาเกิดในมหาตาปนะนรกคือ ผู้ที่ในขณะเป็นมนุษย์ได้กระทำปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ และมุสาวาทคือการพูดเท็จ และสุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา คือการดื่มสุราเมรัยที่ทำให้ขาดสติอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง หรือผู้ที่ได้ทำอนันตริยกรรมบางอย่าง ซึ่งเป็นการกระทำบาปที่หนักที่สุดในพระพุทธศาสนา เช่น ทำร้ายพระอรหันต์จนห่อเลือด แม้ไม่ถึงแก่ชีวิต หรือยังทำลายพระพุทธรูป เจดีย์ และพระพุทธศาสนาอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในอาการมึนเมา หรือขาดสติจากการเสพสิ่งมึนเมา เมื่อสัตว์นรกมาถึงมหาตาปนะนรก พวกเขาจะต้องเผชิญกับการทรมานดังนี้ ถูกบังคับให้ปีนขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟที่กำลังประทุอย่างรุนแรง ซึ่งมีความสูงชันและร้อนระอุยิ่งกว่าในตาปนะนรก เนื้อหนังของพวกเขาสลายไปในทันทีที่สัมผัส แต่ก็ยังถูกบังคับให้ปีนต่อไป ด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เสียงร้องโหยหวนด้วยความทรมานดังระงมไปทั่ว ถูกเหลาเหล็กแดงเสียบแทงซ้ำซ้อน เมื่อสัตว์นรกปีนขึ้นไปถึงยอดเขา หรือไม่สามารถปีนต่อไปได้ ก็จะพลัดตกลงมา เบื้องล่างจะมีเหลาเหล็กแดงฉานขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายอยู่มากมาย คอยเสียบแทงร่างของสัตว์นรกจนพรุน ทั้งนี้อาจจะมีการเสียบจากทวารหนักทะลุออกปาก หรือเสียบจากส่วนอื่นๆของร่างกาย แล้วถูกยกขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กนั้น ให้ถูกเปลวเฟลมแผดเผาอย่างช้าๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้จบ ตราบเท่าที่วิบากกรรมยังไม่หมดลง ระยะเวลาแห่งการชดใช้กรรม ระยะเวลาที่ต้องทนทุกข์อยู่ในมหาตาปณะนรก นั้นยาวนานยิ่งกว่าขุมใดที่กล่าวมา หนึ่งวันในมหาตาปณะนรก เทียบเท่ากับ สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านปีในโลกมนุษย์ สัตว์นรกจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกขุมนี้เป็นเวลา สามหมื่นสองพัน ปีนรก กรรมหลักที่ส่งผลให้เกิดในมหาตาปณะนรก ผู้ที่มาเกิดในมหาตาปณะนรก มักเป็นผู้ที่ได้กระทำบาปหนัก ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ และมุสาวาท คือการพูดเท็จ และสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา คือการดื่มสุราเมรัยที่ทำให้ขาดสติ อย่างรุนแรงและต่อเนื่อง หรือผู้ที่ทำอนันตริยกรรมบางอย่าง ที่มีความรุนแรงใกล้เคียง เช่น ทำร้ายพระอรหันต์จนห่อเลือด แม้ไม่ถึงกับทำให้ตาย หรือทำลายสถานที่สำคัญทางศาสนา หรือศาสนวัตถุอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในอาการมึนเมา หรือเจตนาร้ายกาจ ผู้ที่ใช้ยาเสพติดหรือของมึนเมาแล้วไปก่อกรรมทำเข็ญที่รุนแรงยิ่งยวด เช่น การฆ่าผู้อื่นจำนวนมาก การทรมานผู้อื่นอย่างโหดเหี้ยม ด้วยความขาดสติ ผู้ที่เผาผลาญทำลายชีวิต และทรัพย์สินผู้อื่นเป็นวงกว้าง ด้วยความโกรธแค้นอาฆาต และยังดื่มสุราหรือเสพสิ่งมึนเมาขณะกระทำ มหาตาปณะนรกจึงเป็นผลกรรมของผู้ที่ทำบาป อันเกิดจากความมึนเมา ความโกรธแค้น หรือความคะนองที่รุนแรง จนนำไปสู่การทำลายล้างชีวิต และศาสนาอย่างแสนสาหัสครับ